โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านและการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลา 5 ทุ่มครึ่งของคืนนี้ด้วยนะครับผมส่วนผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับผมนิวคาสเซิลเปิดบ้านและการมาเยือนของฟูแล่มเอาชนะไป 3-0 ได้ครับเจ้าบ้านต่อสบายๆนะครับผมเมื่อคืนครับมาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของฝั่งทางลิเวอร์พูลนะครับผม 5 นัดหลังสุดยิงไปทั้งหมด 13 ลูกนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 1 คะแนนรวมทั้งหมด 37 ครับส่วนทีมเยือนแมนยูยิงไปทั้งหมด 5 ลูกนะครับผม 5 นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 7 คะแนนรวมทั้งหมด 27 ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านมีทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ลูกครึ่งควบ2นะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 79% นะครับผมแนะนำสูงแรกสูงเต็มเลยนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 58% ทีมเยือนมีอยู่ 34% นี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางลิเวอร์พูลเป็นต่อสบายๆนะครับผมวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ3ลูกได้นะครับผมแนะนำสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง 79% เลยนะครับผมวันนี้น่าจะยิงกันได้เยอะนะลองทายสกอร์คู่นี้กันเข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์คู่นี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะถ้าทายเข้ามาถูกนะครับผมรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับโปรแกรมใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยส่วนใครที่อยากจะทายผลคู่นี้นะครับผมลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย